สืบเนื่องจากคลิป another แล้วก็ other มีคำถามต่อ I love it the other ใช้ยังไง อ่ะ มาเริ่มกันเลย the other นะคะ ใช้ได้ทั้งสองแบบ คือทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ ผู้ใดทักมาอย่าฟาวเดี๋ยวจึงตอบ เริ่มจากเอกพจน์ก่อนนะ คือคำว่า the other จะใช้เปรียบหรือว่าจะใช้พูดถึงแค่สองสิ่งที่กำลังพูดถึงงงไหมเออ คือใช้พูดแค่สองสิ่งเท่านั้น เช่น เสื้อสองตัว เก้าอี้สองตัว ปากกาสองด้าม แค่นี้คือสองสิ่งเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเราก็จะพูดเป็นเอกพจน์นะคะว่า for example, this shirt, right? I love this shirt, but the other shirt, I don't really like it นะคะ ก็คือเราพูดถึงเสื้อสองตัวกำลังเปรียบเทียบเสื้อสองตัวอยู่นะคะ เราก็จะพูดว่า I like this shirt, but I don't quite like the other shirt เห็นไหมคะว่า the other shirt เราจะจำง่ายๆตรงที่ว่าคำว่า the เนี่ยมันเป็นการเจาะจงนะคะ แล้วถ้ามีสองแค่สองอัน อันเนี้ยฉันชอบ อีกอันนึงที่เหลือเนี่ย อันเดียวที่เหลือเนี่ยเป็นการเจาะจง เราก็จะใช้ the other นะ ดังนั้นต่อไปถ้าเป็นพหูพจน์ก็คล้ายๆกัน เรากำลังพูดเจาะจงนะคะ เช่นเรามีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เรามีรองเท้าอ่ะสิบคู่แล้วกัน รองเท้าสิบคู่ที่เรามีนะ เราบอกว่าบางคู่เนี่ยก็เออใส่สบายนะ These shoes are comfortable, but the other shoes are not very comfortable นะคะ The other shoes are not very comfortable เห็นไหมคะว่าเป็นพหูพจน์ และเรากำลังพูดถึงกลุ่มที่เราเจาะจงค่ะ เออ มันไม่ใช่แบบว่ารองเท้าเกิบผู้ใดก็ได้อย่างเสียบ่แมน ฉันหมายถึงรองเท้าของฉัน เข้าใจปะมันเป็นกลุ่มที่เจาะจง ดังนั้นเราบอกว่าคู่สมมติห้าคู่นี้ใส่สบาย อีกห้าคู่อ่า the other shoes อยู่ในกลุ่มเดียวกันที่เรากำลังเจาะจงนั่นเองค่ะนะมีอะไรอีกไหม มีอีกอันนึงใช้ได้ the other สามารถใช้โดยที่ไม่มีคำนามเอกพจน์ตามหลังก็ได้ เช่นเมื่อกี้บอกว่า the other shirt นะ I don't really like the other shirt เราสามารถทิ้งคำว่า shirt ได้เลย ถ้าในกรณีที่เรารู้แล้วว่าเราพูดถึงเอกพจน์อะไรเออเอาอีกทีนะ This shirt, okay, I like this shirt very much, but I don't quite like the other. นั่นจบแล้วว่ะคำว่า shirt คือบ่ตามมา นั่นแหละค่ะ สามารถทิ้งคำว่า shirt ได้เลยเพราะอะไร ประโยคแรกพูดคำว่า shirt ไปแล้วไงอ่าโอเคป่ะ ดังนั้นประมาณนี้นะ ใช้คำว่า the other.